สบายดีสวัสดีทุกคนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้นะ สิพาทุกคนไปหาเห็ดกับแม่อ่อนสาเนาะจ้ะเนาะแม่อ่อนสาได้เคยออกกล่องนำมาแหละ เดี๋ยวแม่อ่อนแล้วยังไปเบิ่งเห็ดอยู่ตรงนั้นอยู่ ได้ผักขะเมกละกำหนึ่งพี่น้อง เก็บมันเสียดายมันพี่น้อง เดี๋ยวมันแก่ได้นี่ นี่ ไว้กินก็ตำหุงเนาะ ซื้อบักฮุงมาแต่ตลาดอยู่มื้อวานนี้นะ ก็หาหายไปหลายมื้อเติบแล้วพี่น้อง นี่ไปเบิ่งแม่อ่อนว่าเราได้เฮ็ดหรือบ่เนาะ ในพักเนาะพี่น้อง อยากให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ปูนแม่อ่อนแล้วอยู่พุ่นพี่น้องแต่ว่าใจเบิ่งพัก ได้พักขมีก็สิเก็บตามแบบนี้แต่ว่า มันเริ่มบ่ค่อยออกแล้ว มีบ่แม่ มันก็สิออกตามนี้อยู่พี่น้องตามแบบว่า มีใบไม้ลายจังซี้เนาะมันสิเฮ็ดให้ ความชื้นมีแล้วก็เห็ดมันสิออกหั้นนะพี่น้อง บ่มีเนาะทุกคน
ไม่ได้ถามชื่อมัน
เพิ่นได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> มันดีใจ
เห็ดใคร ไม่ได้ถามชื่อเขา
นี่เราก็สิหาไปตามนี่
ไม่ได้ถามอย่างนั้น ถามว่าเห็ดใครเห็ดชื่อมันเห็ดใคร
อืม
อ๋อ
มันไผออไหม
ตลกต้องหา มันเบีย
เฮ็ดกำลังแตก
อืมมันเป็นเสือ
เลยจะเห็นเสยเนาะ
มันก็น่าจะขึ้นเนาะ แม่ตัดออก
ทุกคนเฮ็ดไข่อย่างแน่ แม่งามแท้นะ
น่ะไปทายเอาบ่
นี่ไง
อืมพวกมึงประทานมาทำเมืองเขาเลยเอามา
<laughs>
มันไป
เอ้ย
ไปแต่ละยังไม่ได้เลย สะอาดเลย
หาได้เฮ็ดสามดอก พอมาแต่เช้าแหนมบ่เห็นเนาะจ้ะ
ในป่าเขากลาง ไปใส่บ่ได้นี่ มาที่
เฮ็ดเน่าก็มีได้แม่
แล้วเห็น
ข้าวหน้าหวานพี่น้อง
ดินไม่หอดขุดเลย บ่ไปบ่เลาะน่ะ เราก็ไฟก็เพลิน
บ่ไปหน้ายายแอรถไป
เฮ็ดบ่ลงมันก็เลาะขุดเลย เราก็ไฟก็เพลินเลาะทาง โอ้เชื่อมันได้ ด้วยให้ลูกเขาแม่ฮะ
ทุกคนเอ้ย ปลาเฮ็ดก็ หามาทั่วเนาะพี่น้องได้ ได้กำหนึงนี่แหละอยู่นำแม่ออนอยู่เนาะเดี๋ยวสิรีวิวผักที่ข้อยปลูกมื้อนั้นเนาะให้ทุกคนเบิ่งแล้วกันเนาะ ให้ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ทุกคน เข้าป่าเออตั๊กแตนหลาย เข้ามาทางนี้ ไปเบิ่งว่า แม่แล้วเขาเอามาเบิ่งให้เนาะข้อยไปตลาดแม่แล้วเขามาเบิ่ง เดี๋ยวข้อยก็สิไปเบิ่งกัน ว่า มันแตกแล้วบ่ หรือว่าแนวใด มันก็คือสิแตกเลยพี่น้อง อันนี้ มันแตกอยู่ทุกคนเลยแต่ว่า เดี๋ยว มาทุกคนมา มันกำลังแตก <coughs> ภายนอกถึงหอด นี่ดิ มันหาข้างในงามมันได้เนี่ยเสียปุ๋ยมาใส่นะพี่น้อง มันแตกน้อยเดียวอ๋อตัวนี้นะคะก็แตกเลยทุกคน เดี๋ยวผักชีลาว มันหักแตก อืมผักชีลาวนะคะก็แตกนะพี่น้อง นี่แหละมาพี่เด้อ เฮ้ยพี่ ทุกคน เอิญแม่ แม่คนเอิญ นี่ เก็บผักขมิ้นก่อนเมื่อกี้ก็ตำหง โมโหสิปลูกยังดีทุกคนเอ้ย ปลูกนะบ่แม่นว่าบ่อยากปลูกนะอยากปลูกมากแต่ว่าเวลาปลูกไปแล้วนะบ่มีคนเฝ้าให้แล้วมันสิ มีคนมาลักอิหยังเครื่องของที่เราปลูกหั้นนะ หน่อไม้ก็ออกเลยทุกคน หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงน้องของ ของป้าผู้ ดินก็เจ้าอันนี้พี่น้อง ดินก็เจ้าแล้วมาขอปลูกน้ำเขาเจ้า ตักน้ำไว้สุก ฮะ เออ เราสิไปเบิ่งผักบุ้งกันเด้อทุกคน กำลังขึ้นนะ เสี่ยวเด้อทุกจาน ฮะ
เปิดไฟกันนะ เปิดไฟกันนะ
บ่มีบ่มี
มาดูวิ่งไฟนะ
มีแต่เน็ต
เออก็เปิดเน็ตแล้วเปิดโทรศัพท์แล้ว
เปิดหากันคือไปอยู่นี่เฮิงไหนแหละ
เออเปิดก็สร้างนะ
กำลังกราบเลยพี่แมว นางเอกเข้า <laughs> นางเอกเข้า นางเอกเข้ากับเมื่อน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย หืม อืม
แกงน้อยก็เฮ็ดนี่แหละได้เสือนี่ก็เอาเนาะมาเลย
อืมแกงหน่อไม้เนาะ เนี่ยยายนางคือบ่เอาว่ะ
บ่มีบ่จะ
ไม่มีได้แม่ ยืนหาเฮาอยู่นี่เด้อ
พูดเราอยู่
มีหาบอกข้างล่างนะ เดี๋ยวหูนี่นี่แหละแป๊บนึง
ป่าไปเอาปะมันยังค่ะ
พี่จองของเบิ่งก็เจ้าขายเห็ด ก็เจ้าหาได้ขายเฮาน่ะหาได้แกงกับบ่พอ นี่ให้เบิ่งของตัวเองก่อนค่ะ ใส่ทำไมมึงแกง
ไม่ใช่มันลูกก้อนได้ได้เอา
เห็ดดินเห็ดแดง เห็ดข้าวหมาก เบิ่งไปขาน่ะ อื้อหือ มันดอกใหญ่
จัดใหม่ที่เป็นคุกเก่า
ดอกใหญ่มากเลย แม่หูเจ้าเอ้ย อือหือ เกลือจะขายถุงอะไร
กูซื้อยังสองแสนแหละถุงเดียวน่ะ
สองแสนก็ประมาณแปดร้อย หกร้อยบาทพี่น้อง
เพชรสองโลปลาย
อ่ะ หกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้ อือหืองาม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 ดีพี่น้องเอ้ย
บังเอ็นเอ้ยก็สวย ในดอกเพชรงาม
งามงามพี่น้อง ถุงหนึ่งนี่ประมาณ ถุงอร่อยนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้เนาะ
ไปกินเขาขายน่ะ อันบ้านนักหน่อยซื้อยังโลละแสนเอาไปกี่หัวได้อลูก
ใบขี้หูด
ขายโลละแสน
ป้าหน่อไม้ไรวะน่ะ
เพื่อเฮ็ดห้าสองมาละ
เอิ้นทำไม
เออไปกี่หัวเลยฮะมาเลยอย่าไปฮักไปกี่คนได้
โอ้ย
เออฮักมาเลย
แต่น้ำรถบ่บาทนี่ฮะ
เฮ็ดน้ำรถไปแล้ว เมื่อน้ำแดงทำมากันเลยคนขี้ขาดตัว
ใจรถใหม่แล้วพี่น้อง
ไงเขาป้าเขาบ่แห้ง
โอ้ยหาได้กะ
นี่แหละมึงเด้อ
ได้เขาเห็นมาขายเหรอนี่
ขึ้นมาขึ้นมาหาใครจะทำมึง เจ๊ก็บ่ได้ มึงเด้อมึงต้องอร่อยเด้อ
ฮะ
ย้ำใหม่เลย
ไปรอด
ไปเนาะ
<laughs> ขอกิโลแล้วก็จะ
เขาขี่รถเดี๋ยวตัวจะเป็นเรื่องของเรากันเนาะ เอาไปขี่เดี๋ยวเขาจับบริขี่คู่
ไปรออะ ไม่ขาเอา โอ้เขาเอาออกมาขาย อืม
อ่อนดี ไหนจะโพ่นหนึ่งก็จะดีใจเนาะ
คนหนึ่งหาดอก
ที่ได้ได้ของมาเป็นแต่แตกมันบอก
<laughs> ซื้อก่อนเอาไว้มาปลูกพี่เนาะ ก่อนละเศร้าบาท
นี่ก็ทุ่มแน่เฮ็ดผัวเขาเลย
ฮะเพิ่งก็ได้เฮ็ดเพื่อน
ให้กว่างานนิดหน่อย
เอออะไรมาติดปากเลยกัน อันนี้ก็บ่บอกเนาะจะเป็นยังไง ก็ได้เด้อ ยากว่าสิได้เฮ็ด
โอ้ย นี่เพิ่มมาในนี้ส่วนเป็นคนตัวแค่ตีแต่
แปลวันออกอะลีเนาะเฮ็ดไข่น่ะได้เป็นผง
อืม โอ้ยนั่นแหละไปจับ นั่นแหละมันจะเศร้าเขาเสียหาได้เลย
เออ
เสียหาได้เบิ่งมันบ่ตัวเก็บนะ
เออแน่มองที่ว่าที่แรกอะนะแม่
ปลาใหญ่ๆน่ะ ตัวเกียร์น่ะทำได้หน่อยแล้วไปจะเศร้าแล้วเห็น ไปเจ๊เพชรเหรอเขาจะเศร้า แล้วมาไปเรื่องเขาเพื่อที่ซื้อดอกเลยก็ได้
มีดอกทำดอกอันนั้นเนาะ จุบจุบจุบ
ข้าม แม่แม่
งามนะแม่
อาหารก็ได้ไล่แน่ละ
ปิดงามน้ำก็ท่วมอีก
เออพอดีเสมอ กุ้งไปผูกก็ยังถึงเมื่อยแห้ง มันน่าแห้งดิ
ออกมาหอดบ้าน ขี่รถไถรถอีแทงรถไถมาแล้วก็เจ้า เมื่อย ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดซ้ำซะดอก <laughs> เบิ่งไม่ออก
มันเมื่อยโอ้ยเกิดมาไม่เคยได้เก็บเห็ด มัวมาแล่นไป
หักไปตลอด
มัวมาแล่นไป ไอ้นี่ขี่แหงเขาแล้วขี่แบบ
<laughs> คลิปนี้คือสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่า สิ เมื่อเอาหน่อไม้ไปปลูกได้หน่อไม้สองกอเอาไปปลูกอยู่บ้าน พอได้กินยามแลง คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากผู้ใดมาค่อยสอกก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีทุกผู้ทุกคนได้มา <laughs> มึงเนี่ยหอมหน่อไม้